สิบสี่บทสวดมหาสมัยโสตเอวัเมสุตังเอกังสมัยยังภะควาสกเกสุวิหารติกับปีละวัตถุสมิงมหาวานีมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจัตเตหิพิขุสเตหีสะเพหิวะอร,ะห,อระหันเตหีทัศหีจโรกธาตุหีทเทว,วตาเยปุยเยนะสันนิปติตาหุนติภะควันตังทัศนายาพิขุสังคันจะ อัทโคจตุนนางสุดทาวะสากายิกานางเทวานางเอตะท่าโหอัยังโขภะควาสกเกสุวิหารติกปีระวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิคุสังเคนะสัตทิงปัญจามเตหิพิคุสเตหิสัเพหิวะอระหันเตหิทัศหิจโรกธาตูหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุนติภะควันตังทัศนายะพิคูสังคันจะ ยันูนามยามปีเยนาพระควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพระควโตสันติเกปปัจเจกคาถาพาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามารารวาปุริโสสามัญชิตตังวาภาหังปัสสาเลยยะปัสสาลิตังวาภาหังสามินเชยะเอวาเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระควโตปุระตปาตุระหังสุ อัโคตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัถังสูเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยูปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมะสมยังทักิตาเยวะอปาราชิตัสังคันติอัถโคอปปาราเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาถาังอภาสิตตาราภิขาวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิฆาหิตวาอินทรยานิรักขันติปันธิตาติ อัถโคอัปาราเทวตาภควโต,ตสันติเกอิมังคาถังอภาสี์เขตตวาขีรังเขตตวาปารีคังอินทขีรังโอหัดจัมะเมชาเตยรันติสุธาวิมาราจัคขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัถโคอัปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนางคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปา หายะมานุสังเทหังเทวากายยังปริปูเรศสันติติอัตคูพัะวาพิกขูอามันเตสิเยปุเยนาพิกเวทัสสุโรกธาตูสุเทวตาสันนิปต,นติตาโหติตถาคตังทัศนายาพิกขุสงคัญจะเยปิเตพิกเวาอาหสูงอตีตามัทานานงอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมติพคกวันตานาง เอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสูงเสยยถาปีมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนณาคตามัทนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพะควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยถาปีมยหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเท วกายานางังนามานิกิตตายิสมิภิกขเวเทวกายานางังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานางังนามานิตังสุนาทะสาธุกางมานาสิกโรธะภาสิสมิตีเอวัมพันเตติโเตพภิกขุภะควโตวปัจจสูโสสพภะควาเอตะทะโวโจะ ิโลกะมนุษย์กัสสมิยัตถาภูม,มาตะทัสิตาเยสิตาคิลิปพระรังไปหิตตตาสมาหิตาปุถูสีหาวสาลีนาะโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามานาสาสุทธาวิปะสันมานา,นาวิลาพิญโยปัญจสเติยตาวาวิเนกาปิรวัถเวอา แต่โตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสนรเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชนา,าถาภิขวโวเตจับอาตับมักกรุงสุตตวาพุทธศาสาสานางเตสัมปาตุระหูญานางอามานุษสาณทสนางอเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอาถาสตริงสตังเอเกสหัสสานางอามานุษสานมัทธสุง อัปเเกนันตามทัทธคุงทิ่สาสภพาพุตาอาหุงตันจสัสรพางอภิญญายะวะวะคิตตวานะจัคุมาตตตอามันตยิสัทาสาวเกศสาสเสนลเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชานาถภาิขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปุพพโส สัตตาสหัสสาวยยกขาภูมมากาปีรวัถวาอิทธิมันโตชุต,ติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวานางชาสาหาสาหิมาวัต,ตายกขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโน โมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางสาตาคิราติสหัสายขานานตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางอิเจเตโศรัสาหัสายขานานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางเวสา มิตาปัญจสตายาขานานตตาวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสิโนโมทธมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวานางกุมพิโรราชคาหิโกเวปุรัสานิเวสนังพินโยนางสตาสหัสสังญาขานางปายรุปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวานาง ปุริมันจัตทิสังราชาทัตตรัโถโปัาษาสติคันทาพานางอาทิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปีตัสสะพะหะโวอินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยสัตสิโนโมทามนาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวนงางทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตัสภาาสติคุมพันธานานงอาทิปติมหาราชายสัตสิโส ปุตตาปีตัสสะพาหะโวอินทนานามามหาภลาอิที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทามนาอภิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางปัจฉิมัจัตท่สังราชาวิรูปะโขปัสาสตินาคานางอาทิปติมหาราชายัสสติโสปุตตาปีตัสสะพาหะโวอินทนานามามหาพะลา อิธิมันโตชุติมันโตวันวนาวันโตยสัสสัตสโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางอุตตรันจตทิสังราชากุเวโรตปัสษาสติยะขานางอาทิปฏิมหาราชายสัสสัตสิโสปุตตาปีตัสสะพระหาโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัตสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางปุริมาทิสังทัตตราชพุทธ ทักขิเนนาวิลุนหากโกปัชิิเมนาวิลูปะโขกุเวโรอุตร,รังทิสังจัตาโรเตมหาราชาสมันตาจะตุโรทิสาทัทันละมานาอัตถังสูวะเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนท,ทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทนโนกามาเศถจานิกกินนุมันทุนิมันทุจะ ปนาโโอปะมันโยจะเทวสูตโตจะมาตริจิตตสีโนจะคันทัพโพนรูราชาชโนสพโพอาคูปัญจะศิขโขเจวะติมพะรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทาพาสหาราชุภิโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสม,มิติงว่านางอัฐาคูนาภาษานาคา เวสาราสหตัชกากรรมพรัศตราอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทตรัตถาจาอาคูนาคายาสัตสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนางเยนาคราเชสหัสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามัชปตตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามังอภัยันตธานาค ราชานมาสิสุปันนโตเขมามากาสีพุทธโธสันนห,หิวาจาหิอุปะวะไหายันตานาคาสุปันานะสารณามกังสูพุทธทงังชิตาวชิราหัตถีนะสม,มุทางอสุราสิตาพาตาโรวาสวัสเตเสเตอิอทิมัโตยสัตสิโนการากัญชามหาพิสมาอสุราธานเวขสาเวปจ,จิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมุจีสหสตันจะผลิตปุตตานางสัเบเพเวโรจะมามากาสันในหิตตวาพระลิงเสนางราหูพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัันเตภิกขูนางสมิติงว่านางอาปจัตเทวาปัทวีจัตเตโชวาโยตธาขมุงวลรุณาวลรุณาเทวาโสโมจ่ายสัสหเมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวายสัตสีโนทัศีเตทัศ t h า g ายาสเพนานัตตะวันทีโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสีโนโมทามนาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวะนางเวนทูจัตเทวาสหาลีจะาอสมาจัตทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคกิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานขตานิปุรคกิตวาอาคูมันทวา ลาหากาวาสูนังวาสโวสิษโูสโกปาคาปุลินทโททเศเตเทัศธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสะสัตสิโนโมทมามนาอภิกามมุงพิขูนางสมิติงว่านางอัฐาคูสหภูเทวาชารามะคิสิขาริวะอริถกาจารุ ชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหาธรรมมาจะอาจุตาจะอเนชากาสุเรยาลุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตทศทากายาสาเพเณน,านาตาัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสัตสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนาง สมานามหาสมานามานุสามานุษย์สุตตาขิทธาปทูศิกาอาคูอาคูมโนปทูศิกาอถา,าคูหรโยเทวาเยจโลหิตตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสาสิโนทศเสตทศธา,ากายาสัพเพนาน,นตตัวณิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยยัสาสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงว่านาง สุกากรุณมหาอารุณาอาคูเวคนาสาสหาโอทาตะไคายหาปาโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหารักขาชามิสกาจะยาสัตส,สิโนฐานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัตสติทเสเตทัสทากายาสาเพเนณนัตตะวนนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสัตส,สิโน โมทมามนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากัฏกาจะยสัตสีโนสัมพิตากาลามเาเศถษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานาลติโนอาคูอัฐาคูปรนิมิตาทเสเตทศธากายาสัพเพนานตตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัตสีโนโมทมามนาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวะนาง สัตถเตเ,เทวนิกายาสัพณนานตตะวนิโนนามันวายนาอาคันฉุงเยจันเยสัทิสาสหาปวุทธาชาติมัขีรังโอคตินนามะนาสวังทักขโมคตาังนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุพรม,มาประมะัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนางกุมาโรโอติโสจะโสปาคัสมิติงว่านางสหัสสะพระพัมมโรกานางมหาพัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัตสิโสทเศธาอิสราอาคูปัญจักกวะสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมารสีนาอภิกามิปัสสะกัดกันหัสสันธิยังเอทะคันหัตพันธะราเคนะพันธะ มัตถุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุลจิตาโกจินงังอิติตัถมหาเสโนกันหาสีนางอเปสยิปานินาตระมหัจจะสรังกัตวานะเพระาวางังยาถาปาวุสโกเมโธานายันโตวสวิชุโกตทาสป,ปัจจุทาวัติสังกุโทอัสยังางวเสตันจาสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะัจขุมา ต่ตัวอมันตยิสัทถาสาวเกาสาสนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชนา,าถาพิขโวเตจะอาตถป,ปมกรรงสุต,ตวาพุทธศาสาสนังวิตาราเคหิปากามุงเนสังโรมมัปีอินชยุงสัพเพวิคิตตสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิตธมะมหิตมหากะคุณาปาริมิตะปุญญาธิการสสะสัพพันตารายะนิวารณะสมัตถัสสะพระควะโตอารหัตโตสัมมาสัมพุทธะ ทวัติงสัมหาปุริสารคานานุภาเวนะอสีตายานุพันย,ยะชนานุภาเวนะอัฏุตระสตามังคระนุภาเวนะฉับพันนะลังศิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัศปารามิตานุภาเวนะทัศอุ ปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมัทธปาระมิตานุภาเวนะ,ะสะระีะระ,ะ,สะสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ